แซนด์วิชสูตรพิเศษ พิมพ์ นับตั้งแต่ที่พิมพ์ได้ลิ้มรสแซนด์วิชชิ้นนั้น ความปรารถนาที่จะได้กินมันอีกครั้งก็กัดกินหัวใจของเธออยู่ตลอดเวลา มันเป็นแซนด์วิชที่เธอซื้อมาจากร้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในตรอกแคบๆใกล้ที่ทำงาน รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะธรรมดา แต่รสชาติกลับพิเศษจนยากจะลืมเลือน ขนมปังกรอบนอกนุ่มใน ไส้ในอัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน มันมีรสชาติหวาน เค็ม มัน กลมกล่อมอย่างลงตัว ราวกับเป็นรสชาติที่เธอโหยหามาทั้งชีวิต ทุกครั้งที่เธอได้กินแซนด์วิชชิ้นนั้น พิมพ์จะรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในภวังค์ ความกังวลและความเหนื่อยล้าในแต่ละวันมลายหายไป เหลือไว้เพียงความสุขและความพึงพอใจอย่างล้นเหลือ เธอพยายามถามเจ้าของร้านว่าแซนด์วิชนี้ทำมาจากอะไร แต่เขากลับเพียงแค่ยิ้มลึกลับและบอกว่า มันเป็นสูตรพิเศษของทางร้านครับ ความอยากกินแซนด์วิชเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พิมพ์เริ่มไปที่ร้านนั้นทุกวัน บางวันก็ซื้อมาหลายชิ้นเพื่อเก็บไว้กินในวันถัดไป เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอขาดอะไรบางอย่างไปถ้าไม่ได้กินแซนด์วิชชิ้นนี้ วันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังเพลิดเพลินกับแซนด์วิชชิ้นโปรด เธอก็สังเกตเห็นเส้นใยเล็กๆสีแดงสดปะปนอยู่ในไส้ เธอขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก คิดว่าเป็นส่วนผสมพิเศษที่ทำให้แซนด์วิชมีรสชาติอร่อย แต่ในวันต่อมา เธอก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิม ในไส้แซนด์วิชมีชิ้นเนื้อเล็กๆที่มีลักษณะคล้ายกับผิวหนังมนุษย์ เธอรู้สึกคลื่นไส้ แต่ความอยากอาหารที่รุนแรงก็เอาชนะความขยะแขยงในใจของเธอไปได้ เธอตัดสินใจที่จะกินมันต่อไป โดยคิดว่าอาจจะเป็นเนื้อสัตว์ชนิดพิเศษที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเวลาผ่านไป พิมพ์เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของตัวเอง เธอรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้า และผิวพรรณก็เริ่มซีดเซียวลงอย่างเห็นได้ชัด เธอมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยไม่ทราบสาเหตุ และในบางครั้ง เธอก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างในร่างกายเธอหายไป วันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังกินแซนด์วิชชิ้นสุดท้ายที่เธอซื้อมา เธอรู้สึกเจ็บแปลบที่นิ้วมือ เธอเงยหน้าขึ้นมอง และต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น นิ้วชี้ข้างขวาของเธอมีรอยแหว่งลึก ราวกับถูกเฉือนออกไปบางส่วน และที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ เนื้อที่หายไปนั้นมีลักษณะเหมือนกับเนื้อที่อยู่ในไส้แซนด์วิชไม่มีผิด ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นในใจของพิมพ์ เธอค่อยๆมองลงไปยังแซนด์วิชในมือของเธอ ไส้ในสีแดงสดนั้นดูคุ้นตาอย่างน่าขนลุก เธอจำได้ถึงเส้นใยสีแดงสดชิ้นเนื้อคล้ายผิวหนัง และรสชาติที่หวานเค็มมันกลมกล่อมอย่างประหลาด น้ำตาไหลอาบแก้มของพิมพ์ เธอเข้าใจแล้ว ว่าวัตถุดิบที่ใช้ทำแซนด์วิชแสนอร่อยที่เธอเสพติดนั้นคืออะไร มันคืออวัยวะต่างๆในร่างกายของเธอเอง ความปรารถนาที่เคยหอมหวานบัดนี้กลายเป็นความหวาดผวาที่กัดกินหัวใจ เธอพยายามอาเจียนทุกสิ่งที่กินเข้าไป แต่ก็สายเกินไปแล้ว ร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และความรู้สึกเจ็บปวดก็ทวีความรุนแรงขึ้น ในที่สุด พิมพ์ก็ทรุดตัวลงกับพื้น มองไปยังแซนด์วิชที่เหลืออยู่ในมือด้วยความสิ้นหวัง รสชาติแสนอร่อยที่เคยทำให้เธอมีความสุข บัดนี้ กลับกลายเป็นรสชาติแห่งความตายที่แสนทรมาน และในตรอกแคบๆนั้นเอง เสียงหัวเราะเบาๆของเจ้าของร้านแซนด์วิช ดังแว่วมาในความเงียบราวกับเขากำลังยินดี กับเหยื่อรายใหม่ที่ติดกับดักแห่งความอร่อย อันน่าสะพรึงกลัวของเขา